ลำบากแค่ไหนอ้าว สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่คันนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันในส่วนของ Event CHIMERA กันนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะก่อนอื่นที่รับเฟซก่อน รู้สึกสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาด้วยก็จะมีในส่วนของเดี๋ยวนะ อืมเดี๋ยวอีเวนต์อันนี้พี่รีหาอยู่นะยังได้มาสองอันหก stage กับ สามสิบซอมบี้ส่วนแพ็คไหนน่าสนบ้างเอาแพ็คนี้ซื้อได้ อันนี้ก็ซื้อได้นะ อันนี้ก็ได้อยู่ถือว่าถูก แล้วอีกแพ็คที่น่าสนก็คือแพ็คนี้นี่ บอกเล่นกูหมดไปหลายเหมือนกันนะส่วนอันนี้เป็น skin นะ สุ่ม skin จะเอาอันไหนก็ได้แต่ในมุมมองที่ว่าไม่ต้องมันก็แพงไปนะแต่ถ้าซื้อซื้อแพ็คพันสองนี่ก็ได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าอ้าวแม่งทองขึ้นเลยกู อือหือกูโดนไปหลายเม็ดเลยเดี๋ยว อัปเกรดได้นี่วะมา เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ ทำไมแม่งมันให้โคตรน้อยเลยวะเดี๋ยว โอ้โหน้อยลิตรกระจิตลิต แต่ลิตติดชึ่งเหลือเกินเดี๋ยว โอเคไหมเรามาลองดูกัน เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างวะ ดูเพจก่อน ซื้อไปแล้วอืมประมาณนี้ซื้อได้ ส่วนอันนี้ก็เนี่ยตัวที่ใช้รี skill นะส่วนอันนี้ก็เป็น epic chip แพ็คแม่งนับวันแพงขึ้นทุกวันเลยวะ ส่วนนี้เปิดไอ้นี่ได้ gem มิเทิลหรือกู๊ดเวเฟอร์อันนี้ไม่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่น่าสนใจไอแพ็คไอชิ้นส่วน เอ็น ดี อาร์ นี้ส่วนใหญ่ก็จะซื้อกันอยู่แหละ มันเรามาดูในส่วนของ Exchange จริงๆ Exchange มันก็มี skin อยู่นะเนี่ย Exchange ตัวนี้ได้ถ้าเราเล่นถึงระดับเดี๋ยวนะเท่าไหร่วะ นี่นี่นี่ถึงระดับ ห้าพัน point เนี่ยหนึ่งเพชร skin coupon ก็เก็บไว้ ห้าพัน ก็ซื้อเพชร skin ได้นะ โอเคส่วนไอเนี่ยซื้อที่แนะนำว่าให้ซื้อวันละสองอันก็ได้ไม่แพง โอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป วันนี้รู้สึก skill เฟรมพี่ไม่ค่อยจะ มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยยังพี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะมันคือ skill อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหแม่งเป็นกระดูกหมาเลยเว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดินแต่น่ากลัวเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้โหเชี่ย ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้โหแม่งเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมีหัวขาดด้วยเหรอวะ มันมันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่ค่อยดีๆแน่ๆนั่นกูว่าเฮ้ยอะไรวะ ติดพาราไล มีคนน่ากลัวเลย เอาหัวขาดวิ่งหนึ่ง เออคือเข้าใจเล่นนะ โอเค เดี๋ยวอีกระดับพี่ค่อยไปเล่นให้รอมี item power up ก่อนต้องซื้อของเดี๋ยวนะ โอ้โดน damage แรงขึ้นแปดสิบ จริงนี้ก็ดีนะ จะโดน damage แรงขึ้นอืม เอาอันนี้ก็ได้จะได้ตายเร็วๆนะ แต่เราก็โดนเจ็บเหมือนกัน <laughs> คิวนี้บอกอย่าอัพเยอะ ยิงแรงจริงแต่โดนทีก็จุกอะ ลดเร็วขึ้นทันตาเห็นโอ้โหหัวขาโคตรไวอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย อ๋อมันมี recovery หัวด้วย อ๋อถ้ายิงหัวแม่งหัวมึงจะแตก อ๋อแม่งมียิงหัวแตกด้วย แต่มันเดินดูน่ากลัวจริงน่าสงสัยตบน่าจะแรงว่ะ ไม่ใช่ตบทีเดียวตายนะหลอนเลยกู อืม อยากเห็นเดินโง่ๆแต่โดนทีเป้งนอนนี่ <laughs> บอกเลย ไม่ใช่แล้ว Undead Battle ที่ไม่แนะนำให้บวกนะมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าจะบวกสักเท่าไหร่ เออตัวนี้ดีมันมีซอมบี้ให้กูฆ่าเดี๋ยวนะ มันได้ทำเฟสด้วยไม่ใช่อะไรหรอก อืมตัวซอมบี้สอง stage โอเค เอาอีด่านต้นไม้นี่แหละ ของ ยิงต้นไม้น่าเป็นซอมบี้ไงนี่มี quest ตีซอมบี้ด้วยพอดี อืม เดี๋ยวเราไล่เก็บไปเลย นี่อันนี้อยู่ นี่อันนี้ หลบไม่ทันแน่เลยนะกูว่าไอ้ โดนแรงก็จริงนะแต่ตีก็แรงเอาเฮ้ยโหแล้วมึงเล่นกูอย่างนี้เลยเลย อืมมา ปึ้ง บอก ชอบแบบชอบแบบโดนเจ็บๆยิงเจ็บๆโดนเจ็บๆแต่ถ้าเลือดน้อยอย่าอัพเชนะมึงตายไม่รู้ตัวโดนปุ๊บนอนเลย อันนี้พอดีพี่เลือดเยอะไงเอออัพได้ไม่เป็นไร แต่เลือดน้อยอย่าทะลึ่งไปอัพเชนะไอ้ skill ปืนสีแดง อืมเดี๋ยวนะ อะไรดีวะ อ๋ออันนี้ดีกว่าเออเนี่ยวิคัมเงินเว้น บอสซัมดีกว่าใช่ไหมสังเกตนะอ้าวอ๋อใช่ ไอเชี่ยมันไม่มีลูกสมุนนี่หว่ากูยังไม่ได้ฆ่าลูกสมุนมันสักตัวเลยนี่ โอ้เอาได้เหมือนกันเว้ยได้ได้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ยิงเลี้ยงหน่อยดีกว่า <laughs> ยิงลูกสมุนนะ ยิงไอตัวต้นไม้ก็นับเป็นซอมบี้เหมือนกันนะ ไอเนี่ยไอขาข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงไปได้พอยเหมือนกัน เราต้องล่อเนี่ยปึ๊บอืมแหมกูรู้ ยิงไอ้นี่ก่อน เฮ้ยเชีย หมาที่มี skill กับระเบิดด้วยนะ อืมกูรู้ แค่ อุ้ยเรียบร้อย เอะ ตายไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย เออ ค่อยเอาไอ้นี่ก่อนยิงให้มันแรงเข้าไปไว้ก่อน ได้ไม่กี่ศพแล้ววะสิบสามแล้วยังขาดอีกเดียว <laughs> กูเล่นอีกนานเลยใช่ไหม เอาตัวไหนดีวะเออ เอาเทียนอาร์มนี่แหละพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบความเสียว เสียวเว้ย ทำไมกูแม่งเอาแต่ตัวหลักๆนี่แหละลูกๆกูไม่เอากูเล่นตัวหลัก มาดิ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  คือ เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้รู้อันนี้เราไม่พ้นอยู่แล้วเอาไม่รู้ต้อง แขนขาดด้วยเวย อยู่แนวหน้า แต่เนี่ยเอาเลยเออเคสแขนไม่ขาดเลย เนี่ยแขนขาด ถ้าแขนขาดหมดมันจะยิงเลเซอร์ไม่ได้นะ ต้องพยายามเล่นดอกไม้เยอะๆจะได้ครบ ไม่งั้นกูไม่ครบเฟสแน่เลยสามสิบตัว อะไรเนี่ยเดี๋ยว no retreat no retreat อืมราชานชิวเวนเทคฟาทอง อันนี้ดีกว่าลาชานชิวนี่แหละ อืมเอา CHIMERA ดีกว่า นี่กูต้องฆ่าอีกกี่ตัววะเนี่ย โอ้ยแม่งมึงครึ่งทางชิบหายแล้ว มา เออแต่บอสตัวนี้แม่งน่าน่าน่ากลัวดีเหมือนกันนะ เห็นมันเดินโง่ๆแต่แบบถ้าเดินถึงตัวก็ใส่มีแตก นี่เห็นไหม ขาดไปหนึ่งหัวแล้วเว้ย นี่กูว่าเลย ลมแหละ อ๋อ damage reduce โอ้โหต้องยิงข้างในด้วยโอ้ มีท่าที่อะไรด้วยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแม่ง โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย โดนดอกหนึ่งแม่งลดไปก็ แรงชิบหาย อาจจะเพราะว่าพี่นี่ด้วยไง up skill โดนความเสียหายเพิ่มอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์จุกเลยกู โอเคแล้วกูต้องฆ่าอีกกี่ตัวมันเนี่ย เยอะจ้า มันจะใช้กระสุนถึงเปล่าวะ damage ก่อนดีวะ โอ้โหแต่ละตัว มึงให้กูมานี่อุยาเทเบิลเลย เอาไอ้นี่ สมุไรแม่งถ้าพลาดแม่งหลับได้เหมือนกัน เรารู้ว่าลำบากแค่ไหน เพราะเราคือไทยที่ฐานจิตใจ คือนักสู้ แต่เดี๋ยวนะมันมี monster ให้กูเลยเหรอวะ โอ้ยกระโดดไม่ขึ้น ไว้เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้ลุกให้เพื่อนได้อยู่ เพื่อสันติภาพ อืมขอมึงใจ ไปไหนวะ โอ้ยเมื่อไหร่จะครบวะเนี่ย <laughs> ต้องต้องคายตัวไอ้นั่นอะเลี้ยงไว้ก่อนให้มันครบ ไม่งั้นไม่กว่าจะครบสงสัยต้องฆ่าอีกนานเลยนะพี่ มีอะไรวะเนี่ย The next bullet damage increase อืมอันนี้ก็ดีนะ แต่ dash shot ก็ดีเหมือนกันนะ dash shot ดีกว่า โอ้โห จริงอยากฆ่าเอาไลเออร์เพราะเอาไลเออร์มันน่าจะเรียกลูกน้องน่าจะได้ครบอยู่ ว่ามันมีกี่ด่านวะเนี่ย เอาเอาไลเออร์แล้วกัน เพราะพี่รู้มันต้องเรียกซอมบี้มาแน่ไอ้บอลตัวนี้ กูจะได้ฆ่าเอาจำนวนให้ครบสดี quest ใช่ไหมนานมีซอมบี้กูฆ่าแล้ว พูดไม่เคยผิด มันจะได้ครบครบ quest เออ อยู่มา เรารู้ว่าลำบากแค่ไหน เพราะเราคือไทย แต่ไอตัวเนี้ยฆ่าง่ายแต่เลือดมันเยอะอืม นี่ แต่ดีนะพี่เอา skill กันตายไว้พวกกูโดนกูได้ไม่ตาย เฮ้ย ไม่เอาถึงไม่เอาถึงไม่ดีไม่ดีไม่ดี เนี่ยสังเกตไหมมันถึงตายยากกว่าตัวอื่นนะเพราะเลือดมันเยอะ ฆ่าง่ายแต่เลือดเยอะต้องเผื่อกระสุนด้วยไม่งั้นไม่พอ เฮ้ยอะไรวะเอาระเบิดลืมตกใจว่าทำไมมุดดินมีระเบิดด้วยวะ ลืมไป skill ตัวเองนี่หว่า จะได้ครบครบ งั้นเดี๋ยวต้องเล่นต่ออีกกู จริงเล่นกับบอส Chimera ก็สนุกดีนะอืมสนุกดี เอาเอาเอาไอ้ห่าแม่งดูดกูติดขอบ <laughs> ครบยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน stage อะครบแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยว ซอมบี้ที่ฆ่าจะครบบอกว่าวะ โอเค แต่ แต่ก็น่าจะได้ซอมบี้เพิ่มอีกหลายตัวแล้วเพราะเมื่อกี้พี่ฆ่าลูกสมุนมันได้หลายตัวอยู่ ใกล้ครบยังวะ อ๋อ เพิ่ม damage เข้าไปอีกอืมอ้าวชิบหาย ครบยังวะยังขาดอีกตัวโอ้โห เดี๋ยวนะ กูก็คงต้องไอ้นี่อีกแล้วแหละ ก็คงต้องกูกับมึงแล้วแหละ เออเนี่ยทีนี้ครบแน่สามสิบ โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว อยู่ข้างหลังกูเฉยอยู่เดี๋ยวเอาเอาแม่งเต็มหน้าไอ้ทีนี้ ใครมาอยู่วะเอ้าไหนวะ โอ้ยอย่างโดนตาย แฟบ สอง ไอ้ skill แบบกันตายดีนะเผื่อบางทีโดน skill แรงๆเงี้ยมันจะได้เอา ครบแน่นอนสามสิบศพ แคบกูหลบทันนะโอ้ยเนี่ย ลองแดดช่วยมันจะได้แบบกระสุนยิงแรงขึ้น แล้วมันจะดึงกูไปทำไมเนี่ย อื้อเหี้ย มา วัดใจตัวสุดท้ายกูแล้วไม่อยากเจอสุดนั้นก็น่าจะเป็นแอนเดดแบตตันนะเพราะ skill มันค่อนข้างแรงด้วยไงอืม มา อะไรเนี่ย โอ้อันนี้ดีกว่า โอเคตัวสุดท้าย Chimera จัดไป น่ากลัวตรง skill เลเซอร์มันอย่างเดียวอืมนอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่ไอ้ skill ที่ตกพื้นมันอ่ะอืม ยิงให้หัวแตกอ่ะ แปะหนึ่งหัว แปะสองหัวแต่ดูท่าตบคนน่ากลัวเลยเฮีย อย่าน่ากลัวไปไหนวะเนี่ย อืม เอาล้มแล้วโว้ย แม่งต้องยิงข้างใน เฮ้ยแต่เดี๋ยวรอแทพีดีกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมัน skill ที่อะไรเนี่ย โอ้โห เออมี skill แม่ง paralyze ด้วยเหรอวะ โอ้โหอ้าว เฮ้ยทำไมมันตกไกลจังวะเฮีย โอ้โห ทำไมกูรู้สึกเหมือนมันเดินเร็วขึ้นนะเนี่ย เชี่ย ก็น่าจะหมดแล้ว จบไปแล้วนะครับกับ area นี้ โอเค ตอนนี้พี่ต้องหาซื้อของแล้วก็เพิ่มความสามารถมันก่อน ก็น่าจะเปิดโซนซื้อของ อืมฮึ โอเคเดี๋ยวค่อยเก็บมันน่าจะมีโอ้มี ไม่มีบูธเลยวะเนี่ยไม่มีอันนี้ไงบูธอ๋อแม่งให้กูมาที่หลังเลยเชี่ย โอ้ยต้องเล่นมาท้ายๆเลยน้องเอ้ยค่อยมาเล่นด่านต่อไปช่วงนี้ก็เล่นฟาร์มด่านนี้ไปก่อนได้ น่าจะเล่นได้ด่านหนึ่งท่านเนี้ย อืมเพราะ power แปดพันไง power พี่น้อยกว่าน่าจะยิงใช้เวลานานอยู่ก็เลยเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ ก็เป็นไงบ้างครับก็ลองไปเล่นๆกันดูนะ สังเกตว่ามันเห็นไหมมันเปิดซื้อได้แหละพอเราซื้อของมันก็จะให้ตัวไอ้นี่มาด้วยแต่คราวนี้พี่ต้องเก็บของก่อนไง อืมซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ